มีเรือรบไปประจำการในพื้นที่ทะเลจีนใต้2ลำนะฮะก็คือเรือรบ USS Nimitz กับเรือรบ USS Ronald Reagan นะครับเรือรบของสหรัฐนี่นะครับไปประจำการไปซ้อมรบในพื้นที่ข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ในฝั่งน่านน้ำของฟิลิปปินส์นะครับเป็นการซ้อมรบร่วมกับอีก3ประเทศนั่นก็คือญี่ปุ่นออสเตรเลียกับฟิลิปปินส์นะครับเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าในช่วงเวลาทั้ง4ประเทศนี้ไปซ้อมรบกันในพื้นที่ข้อพิพาทที่ทะเลจีนใต้ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่จีนเขาก็ไปซ้อมรบในพื้นที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันครับ
และนอกจากนี้นะคะ เรือรบ USS Nimitz ค่ะก็ได้มีการไปทำการร่วมซ้อมรบกับกองทัพเรือของอินเดียที่มหาสมุทรอินเดียด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยการซ้อมรบระหว่างกองทัพเรือของชาติมหาอำนาจระหว่างอินเดียกับสหรัฐเกิดขึ้นตั้งแต่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะเป็นการซ้อมรบร่วมกันของกองทัพเรือทั้งสองชาตินะคะซึ่งเป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนนะคะว่าเขากำลังพัฒนาความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างกันอย่างเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะคะในขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานว่าบริเวณที่ทำการซ้อมรบระหว่างกองทัพเรือของสองชาติเนี่ยค่ะมันเป็นจุดที่ อยู่ที่บริเวณหมู่เกาะนิโคบาร์นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ของอินเดียค่ะแล้วก็เรียกว่าอยู่บริเวณจุดปลายสุดด้านตอนบนของช่องแคบมะละกาเลยนะคะซึ่งพูดถึงช่องแคบมะละกานี้ต้องบอกว่าหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่านี่เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางด้านการเดินเรือที่สำคัญของโลกค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรือสินค้าเรือบรรทุกน้ำมันต่างๆจะต้องใช้ช่องแคบมะละกาที่ว่านี้ในการเดินทางมากที่สุดเป็นอันดับที่1ของโลกเลยทีเดียวค่ะ
มีรายงานเพิ่มเติมออกมาจากทางสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานอ้างแหล่งข่าวที่บอกว่าอินเดียมีฐานทัพบนหมู่เกาะดังกล่าวซึ่งล่าสุดทางผู้นำอินเดียได้ให้กองทัพเรือและกองทัพอากาศไประดมเครื่องบินรบไม่ต่ำกว่า100ลำไปประจำการและก็ควบคุมการเดินเรือแถวๆช่องแคบมะละกาซึ่งถือว่าเป็นจุดขนส่งทางเรือยุทธศาสตร์ที่สำคัญจุดหนึ่งของโลกนะครับเพื่อที่จะลดทอนอำนาจของจีนในการแผ่ขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจเหนือช่องแคบมะละกาหลังจากทางรัฐบาลอินเดียมีความวิตกกังวลว่าฐานทัพหลายแห่งในมหาสมุทรอินเดียอาจจะมีจีนเข้าไปพยายามมีอิทธิพลเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เกาะแห่งหนึ่งในมันดิฟที่ชื่อว่าเกาะฟิโนลูนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญแล้วก็ยังมีการไปลงทุนในท่าเรือที่ปากีสถานนะครับนอกจากนั้นอย่างที่เล่าให้ฟังไปนะครับว่ามันไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องของยุทธศาสตร์ทางทะเลแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับพื้นที่พรมแดนที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นข้อพิพาทเป็นความขัดแย้งกันระหว่างจีนกับอินเดียมาแล้วก็คือเส้นแบ่งเขตแดนที่หุบเขากังวานในเทือกเขาหิมาลัยนะครับแล้วก็มีการปะทะกันในช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทำให้ทั้งทหารอินเดีย และก็ทหารจีนเสียชีวิตไปส่วนหนึ่ง ประเด็นนี้นี่เองครับทางด้านเอกอัครราชทูตจีนประจำสหรัฐนายชุยเทียนไข่ออกมาบอกว่าการที่สหรัฐไปเสริมสร้างความแข็งแรงทางทหารในทะเลจีนใต้และก็เข้าไปร่วมฝึกซ้อมรบในมหาสมุทรอินเดียตรงนี้ถือว่าเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงในแถบภูมิภาคนี้แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าจีนตอนนี้ได้มีการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอีกทางหนึ่งก็คือไปสร้างสัมพันธ์กับทางรัสเซียครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมการเปิดตัวรถถังที่มีสมรรถนะสูงของรัสเซียแล้วก็มีการฝึกซ้อมร่วมกันระหว่างจีนกับรัสเซียในฐานะประเทศคอมมิวนิสต์ด้วยนะครับขณะที่ทางการเมืองครับผู้นำทั้งสองประเทศณวันนี้ครับท่านผู้ชมในส่วนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินต่างส่งจดหมายแสดงความยินดีต่อกันในวาระสำคัญอย่างล่าสุดในช่วงการประชุมครั้งที่ 8 ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับรัสเซียสองฝ่ายต่างออกแนวทางที่ชัดเจนว่าจะร่วมมือกันสนับสนุนและจับมือต่อต้านการแทรกแซงจากภายนอกนี่เป็นท่าทีที่ชัดเจนของอีกขั้วหนึ่งในฝั่งทางด้านคอมมิวนิสต์นะครับเพราะฉะนั้นทางปูตินบอกเลยนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนณวันนี้อยู่ในระดับสูงแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับส่วนในช่วงปลายปีครับอินเดียจะเป็นเจ้าภาพการซ้อมรบกับสหรัฐและก็ญี่ปุ่นที่อ่าวเบงกอลเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่แต่เฉพาะ ทางสหรัฐกับอินเดียแล้วเขามีแนวคิดนะครับว่าจะมีการดึงอีกชาติก็คือออสเตรเลียเข้ามาฝึกซ้อมรบทางเรือนะครับในพื้นที่อ่าวเบงกอล